เมื่อวัฒนธรรมตะวันตกเริ่มมีอิทธิพลในสังคมไทย ราชสำนักจึงได้ริเริ่มนำวัฒนธรรมเหล่านั้นมาให้ราษฎรได้ยึดถือเป็นแบบอย่าง เช่นการพลิกโฉมวัฒนธรรมการกินของไทย จากเดิมที่นิยมใช้มือเปิบเป็นการใช้ช้อนส้อม ที่ริเริ่มโดยพระบาทสมเด็จพระปิ่นเกล้าเจ้าอยู่หัว พระอนุชาธิราชรัชกาลที่สี่ เริ่มใช้กันในวัง และขยายลงไปสู่หมู่ชนชั้นกลาง ก่อนจะแพร่หลายไปสู่ราษฎรทั่วไป เมื่อมีการส่งเสริมให้ใช้ช้อนส้อมแทนการใช้มือตามการรณรงค์ของรัฐบาลจอมพลป.พิบูลสงคราม แรกมีที่สยามการใช้ช้อนส้อมจึงถือกำเนิดขึ้นในสมัยรัชกาลที่สี่ จุดเริ่มต้นที่ทำให้ช้อนส้อมกลายเป็นอุปกรณ์รับประทานอาหารในชีวิตประจำวัน เป็นประโยชน์ต่อสุขอนามัยของชาวไทยสืบมา